ป่าที่พี่พาไปมีสัตว์เยอะไหมเนี่ย
โอ้ยมีเยอะมากเลย
พี่ เหลืออีกไกลไหมกว่าจะถึงจุดที่มีสัตว์เยอะ
ไม่ไกลแล้วเดินไปแป๊บเดียวก็ถึง แต่พี่จะบอกให้น้องสองคนรู้ไว้นะ ตั้งแต่เข้าตรงนี้ไปอ่ะเข้าไปข้างในอ่ะ จะพูดอะไร ต้องระวังตัวไว้อย่าประมาท เข้าใจนะ
กลัวอะไรปืนเราก็มีอ่ะพี่
ใช่
พี่พูดยัง
ผีมาก็ ยิงแม่งทิ้งเลย
พูดอย่างกับผมไม่เคยยิง ปืนยังไงอย่างนั้นน่ะ
น้องสองคนไม่ใช่คนพื้นที่ที่นี่ เพราะฉะนั้นพี่บอกอะไรต้องเชื่อฟัง ถ้าเกิดมีอะไรมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาพี่ไม่รับผิดชอบนะ บอกให้รู้ก่อน
โอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงหรอก ผมอ่ะเอาตัวรอดได้แค่นี้เองตั้งแต่พี่เนี่ยเอาแต่หน้าไม้เนี่ยมันจะยิงอะไรเนี่ย เผลอๆต้องอาศัยของผมพาออกจากป่าอีกอะ อยู่แต่บนดอยพี่คงไม่รู้มั้ง จี พี เอส อะไรพวกเนี้ย
น้องน้องก็พูดถูกนะ แต่เนี่ยบนเขาบนป่าบนดอยเนี่ยสัญญาณไม่ค่อยจะดี
ว่ามันพาเข้าป่าข้าวโพดมากกว่าเนี่ย ได้ถึงยังพี่
ถึงแล้วแหละ บริเวณนี้แหละ แต่พี่จะบอกให้น้องสองคนรู้ไว้นะ สถานที่ตรงเนี้ยมันอาถรรพ์ ถ้าน้องจะไปขี้ไปเยี่ยวตรงไหน น้องต้องขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะอย่าลบหลู่
พี่จะบ้าเปล่าจะขี้จะเยี่ยวนี่ต้องขอเจ้าที่เหรอไม่เห็นมี ใครเป็นเจ้าถิ่นเลยเนี่ย ที่ใครก็ไม่รู้ เจ้าที่ถ้าไม่มีที่อยู่แล้วก็ซื้อ อะไรอ่ะศาลเจ้าที่มาให้อยู่ได้ป่ะ
ใช่ใช่ โอ้ย
เฮ้ยป่านี้ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
คน คนดอยเนี่ยกลัวผียังเลยนะ
เออ เห็นว่านับถือถือผีเหรอมึงกลัวผีอีกเหรอ อย่าบ้าเปล่าโลกนี้มีผีที่ไหนเนาะ มีแต่กันลอกว่ะ ไอสัตว์ใหญ่มันไม่มีเลยมันกูว่า
เอ้า
ขว้างก็น่าจะโดนแล้วเนี่ย
ทำไม น้องทำอย่างเงี้ย พี่บอกแล้วว่าน้องอย่าทำอย่างนี้ กูจะคว้างไปทำไม กูไปอย่างนี้เดี๋ยวไปโดนเจ้าที่เจ้าทางทำไงเนี่ย ไม่กลัวหรือไงฮะเข้าป่ามันลึกอย่างเงี้ย จะทำอะไรต้องระวังกันด้วย
อะไรของพี่เนี่ย พี่ยังงมงายทำไมเนี่ยผมมาอยู่ในเมืองเรียนเคมีผมไม่เชื่อหรอกเรื่องผีสางเนี่ย มันจะไปมีได้ไงผมเชื่อแต่เรื่องพิสูจน์ได้ใช่ไหม
ใช่
ป่านี่มีผีได้ไง
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ แค่นี้ไม่มีอะไรหรอก
อืม
ไปไปพี่ งมงายอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
ผมว่านะ เราไม่ต้องตามไอ้ดอยนั่นไปหรอก เราแยกทางกัน ไปคนละทางให้มันตามหาเราทั่ว แกล้งไอ้ดอยนั่น
ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้มันตามหาเราทั้งวันกันเดี๋ยวสายๆค่อยไปหามัน
ไอ้นี่มันห้ามโน่นห้ามนี่ทำอะไรก็ไม่ได้
อ้าว เฮ้ย ไปไหนนะเนี่ย เอา
เออก็จริงนะ ต้องตามมันละ ไปไปทางนี้ดีกว่า มันตามหาเราบ้าง
ใช่
อะไรเนี่ย โอ้ยวัยรุ่นนี่เนาะพูดไม่ฟังเลย อืม เตือนกันแล้วพูดกันแล้วไม่ฟังอีก เดี๋ยวเจอดีแน่นอน
เฮ้ย ทำไมลมแรงลงมาตอนนี้
ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว รอแป๊บนึงกูฉี่แป๊บนึง เออไปรอแป๊บนึงเลย อะไรวะ ผีมันกรมที่ดินยังไงมันต้องมาขออนุญาตผี อืมให้มันรู้ซะบ้าง อืม อืม ลดน้ำหัวซะหน่อยอ่าอ่าอ่า เอา ไปไหนของมันวะเนี่ย เดี๋ยว ไอ้เดียว อะไรวะ ไม่อยู่ให้ร้อง ไปไหนของมันวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เอ้าไอ้เดียว เล่นบ้าอะไรของมึงอ่ะ
โอ้ยพี่ ผมแค่อยากพี่เล่นเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก
เอ้าไอ้นี่มึงเล่นเชี่ยอะไรมึง
เอ้า ไหนพี่บอกพี่ไม่กลัวไง <laughs>
มึงเล่นเชี่ยอะไรอย่างเงี้ย ผีอะกูไม่กลัวหรอก ล่อซะปืนจ่อนะกูไม่ตกใจได้ไงเนาะเล่นแผลงๆเองนะเดี๋ยว ไม่ตายฟรีแน่ นี่นั่นมันบอกว่าในป่านี่แม่งสัตว์เยอะมาตั้งนานยังไม่เห็น มีสักตัวเลยวิญญาณยังไม่โผล่มาเลย
ใช่ ใช่ ไอ้ดอยนั่นมันจะกลัวนะกลัวนะบอกให้เราทำอะไรระวังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ผมถามจริงอ่ะ มันเคยได้ยินพวกสมัยคนแก่เล่าพวกผีตานีผีนางไม้อะไรพวกนี้เปล่าวะ
เออก็เคยได้ยินอยู่นะ เคยได้ยินปู่เขาก็เล่าอยู่นะว่า สมัยก่อนนะ เขาเข้าป่านะจะมีผี นางไม้อยู่ตามพวกต้นไม้ใหญ่ๆ
ผีนางไม้ก็ไม่เคยเห็นว่ะก็เคยเห็นแต่ยางไม้มึงดูเนี่ย เดี๋ยวทำให้มึงดู ผีนางไม้ไหม
ใช่
ไม่มึงออกมาสิ นี่ไง นี่ไง ไหนมึงอยู่ไหนผีนางไม้ไหน นี่ ออกมาดิ มึงออกมามึงออกมา นี่ นี่ไงเห็นป่ะ นี่แต่ยางไม้ก็ไม่เห็นนางไม้มีเลย แต่ถ้ามีมานะฟันหัวขาดแม่งไง
ใช่พี่ ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรพี่
มึงเห็นอะไรแวบๆเปล่าวะ
มีอะไรพี่เป็นมีอะไร
เฮ้ยกูว่ากูเห็นอะไรแวบๆยืน จ้องมองเราอยู่เนี่ย
พี่ร้อนเปล่า ไม่มีอะไรนี่ หรือจะเป็น พี่คนนั้นน่ะที่พาเรามา
เออว่ะ ไอ้มาแกล้งเราแน่นอนเลยว่ะ
ใช่
ไป ไม่กูก็ลืมเอายากันยุงมาด้วย
ใช่
ให้กูว่าแล้วกลับไปนี่มันไข้ป่าแน่นะกูเนี่ย
พี่พี่ผลักผมทำไมเนี่ย
เอาอะไรของเองเนี่ย ก็เดินกันอยู่ดีๆ กูไปผลักเองตอนไหนวะเนี่ย
อ่ะพี่ ที่นี่อ่ะมีแค่เราสองคนอ่ะไม่ใช่พี่แล้วใครอ่ะ
เอ้าเองเดินสะดุดเถาวัลย์เปล่า
สะดุดได้ไงพี่ ผมได้ยินมือผลักหลังผมอ่ะ
ไปไปไปไม่ต้องพูดมากอ่ะไป